มาในส่วนของเทศบาลเมืองจันทบุรีนะคะน้ำก็ได้เข้าท่วมหลายพื้นที่หลายจุดแล้วเช่นกันค่ะ จากน้ำที่ได้เข้าท่วมหลายจุดในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีโดยในพื้นที่ตำบลตลาดอำเภอเมืองน้ำได้ไหลเข้ามาท่วมจากบริเวณแยกแวร์ไซน์จนถึงบริเวณหน้าวัดใหม่อำเภอเมืองจันทบุรีโดยน้ำได้มีระดับสูงกว่า 30 เซนติเมตรเจ้าหน้าที่ต้องนำแผงเหล็กมาขวางเส้นทางการจราจรไว้เนื่องจากเกรงว่ารถยนต์ที่สัญจรผ่านไปมาจะทำความเดือดร้อนให้กับบ้านเรือนที่อยู่ใกล้เคียงเนื่องจากระดับน้ำมีความสูงรถที่สัญจรไปมาอาจทำให้กระแสน้ำกระเพื่อมไปกระแทกเข้าของภายในบ้านเรือนประชาชนเสียหายได้ทั้งนี้น้ำที่เข้าท่วมในพื้นที่ต่างๆของวันนี้ก็เนื่องจากการระบายน้ำไม่ทันเพราะมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันมากกว่า 200 มิลลิเมตรขณะที่ถนนสายรักศักดิ์ชมูลน้ำได้เข้าท่วมตลอดเส้นทางตั้งแต่ถนนเลียบเนินไปยังแยกพระยาต่างรถเล็กและรถใหญ่ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ลงพื้นที่อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนและอำนวยความสะดวกให้รถที่สัญจรผ่านไปมาตลอดเวลาค่ะ